โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีแบบไทยนะครับ
換季要做咩啊？梗係嚟我度買衫啦！
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาพูดทำไมกำลังเปิดคลิป โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีแบบไทยครับผม ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Sleeping Dog กับผมเองนะฮะ Tag ที วี หรือ Time a Game ที วี นะฮะแหมดูชุดวันนี้นะ
睇啱邊款拎俾大家試下。
โคตรจะเฟี้ยวเป็นไง แล้วดูหมาคู่ใจของเขาหมาเบิ้ลได้ อุ้ยดูมันย้ำใหญ่เลย
By with shame,
เดี๋ยว
you can look better.
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ burn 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 แล้วยัดในตลาด
You could use a pork bun.
โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นในคลิปกันดีกว่า
Best pork, best beef.
โอ้ย โอ้ย ขอโทษครับ โอ้ย ร้านขายของพังหมด โอเค ยบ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 โอเค เออ พังพังวันนี้ พัง หมดเป็นไง แหมหลงยุค คุณเวหลงยุค เดี๋ยวเวเดี๋ยวเวมันชื่ออะไรกันแน่วะเออทุ่มโอ้ย โอ้ยดิ้นดิ้น โอเค ต้องขี่ดีๆเนี่ยรถมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะ คนมันจอดรถกันไม่ดี ทำให้เราเฉียวชนเนาะ ไปไปไปใกล้ถึงบ้านแล้ว เอาละจ้า ดิฟดิฟเข้าร้าน โอ้โห เกือบรอ โอเค ก่อนเข้าร้านเราก็ต้องดื่มน้ำให้ชื่นใจก่อน อืมสามสิบบาท โคตรจะแพง เออเออเออ โอเค เลือดเพิ่มแล้วก็ท่านจอมยุทธ
Thanks. Yeah. It's fucking great when you're on my side.
โอเคครับ เรากลับมาแล้ว
Wait, we've been waiting for you.
เว้ย
You guys smell something?
ได้กลิ่นอะไรแปลกๆกันเนี่ย
I do. 一隻食屎嘅老鼠啊！ You know what happens to rats, Wei?
Uh, yeah, I,
มันมา ว่าเราเป็นหนูแบบหนูท่ออะไรเงี้ย
I heard. Conroy gave me all the details when he was helping me out on that mini.
กระทืบกับ กูเลยดีกว่ามา โดนเอ้ย
你收聲啊
เฮ้ย
Who the fuck do you think you are, huh?
เดี๋ยว
You come in out of nowhere and suddenly our guys start to get arrested?
มันรู้ได้ไง วะ หรือว่ามันรู้
He ratted out Popstar Winston. I know he did!
Are you gonna do it or what? This motherfucker right here is a snitch!
มันรู้ว่าเราเป็นสายเหรอ
Is that right, Ming?
You fucking rat! I sent you to Popstar, but now he's in jail!
Yeah? And who stands to gain the most from that? You're gonna take over Popstar's whole ketamine racket now. No more scraps for you. You'll supply the whole city with drugs.
เอาแล้ว ไง
You and Dog Eyes. Popstar's gone, but you're still dealing, aren't you? So who's supplying you?
อ้าว
Are you guys actually listening to this asshole?
ชิบหาย
He's a rat! He's a fucking rat!
你個冇狗用嘅垃圾！You're still working for that bastard, aren't you?
เฮ
係咪啊？
้ย
Wait, Winston, I swear!
You're always a dirty fucker, Ming.
เจอตัวขายยาแล้วเจอตัวขายยา
Winston.
อุ๊บ Desert Eagle กระสุนเข้าขมับ อุ้ย
Fucking rat. Clean that up.
ทำความสะอาดด้วย
Loyalty's important, Wei. Never forget that. You get in this business for yourself,
โอ้ยเกือบลืม
you're bound to end up like little Lantau.
มันก็บอกเรานะว่าถ้าเราคิดจะทรยศมันเนี่ยมันจะต้องได้รับผลอย่างนี้ ไอชิบหาย นี่กูเป็นสายเลยนะเนี่ย ไม่ได้ยินเสียงเด็กว่ะ
You know what happens to rats, Wei?
He ratted out Popstar, Winston. I know he did.
Are you gonna do it or what?
ฝัน ร้าย อุ้ย ท่านจอมยุทธตื่นแล้ว ฝันร้ายจะกลายเป็นดีพวกรีบตื่น
Keep it together.
ล้างหน้าล้างตาหน่อยไหม กดพีซี
Ah.
โอ้โห มาบีส่งพีซีเลยตอนนี้ เขายิ่งหาว่าเราเป็นกบฏอยู่อ่ะล้างหน้าล้างตาก่อน ตื่นมาก็ต้องล้างหน้าล้างตา อ่ะ เข้าน้ำด้วย เดี๋ยวแบบ ใครนักหนาวะเนี่ย เขาให้เราไปหาเขาจะคุยด้วย เฮ้ยเวยดูหน่อยดิเวย ใหญ่เพราะว่าเวยแหม
Ah.
รีบเหลือเกิน เอาไงดีอะไปทำภารกิจ เอาไอ้นี่ก่อนแล้วกัน ดิเซนอิน เฮ้ย หรือว่าไปหาตำรวจก่อนดีวะ
Again? How many times I tell you, you can't flush that shit down the toilet.
เอาอะไรดีวะ
You trying to break my building on purpose?
เอาอัน นี้แล้วกันเราเรายังไม่ไปหาตำรวจดีกว่า โอเค เฮ้ย เสียงเด็กร้อง เดี๋ยวผมอยากรู้ว่าตรงนี้มันขึ้นได้ปะ
我睇啦。喂，咩料啊？
ไม่ขึ้นไม่ได้เหรอวะ เนี่ย เราปีนไม่ได้เหรอ ปึ๊บ เออ เนี่ย ปีนได้นี่ อ่า แต่ติด สุดท้ายแล้วก็ติด ปึ๊บ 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 อ้าว อ้าว ติด ติดอยู่ดี โอเค ทันจอมยุทธ เราไปกันเถอะ ขอยืมรถหน่อยจ้า
你我實抄硬你啊！
อย่า อย่า อย่ามายุ่งกับเราเลย เราของแท้นะน้อง โอ้ย ไปแล้วอีกหกร้อยไปข้างหน้า โอ้ไม่ดูด้วยทีนี้ โอ้ยล้อสะบัด ใช่ละ ทำไมข้างหน้าตำรวจนี่พึบพับเลยวะ แล้วก็มีเขตตำรวจด้วยหนึ่งเขต โอ้ยชิบหาย ขอโทษขอโทษ อันนี้เป็น quest ตำรวจ เราเว้นกันเล่นกัน ตำรวจตำรวจอย่าเพิ่ง ตรงนี้มัน โอ้โห กำลังดูสถานที่เลย ตรงนี้มันที่ไหนวะเนี่ย เคยมาแล้วหรือเปล่า ก่อนเข้า quest ผมขอแวะหน่อยแล้วกัน แวะหน่อย แวะหน่อย แวะแล้วคงไม่เสียหาย เผื่อข้างในมีของนะ มันต้องมีแหละ โล่งขนาดนี้ นะ เฮ้ย มีถ่ายรูปกันด้วย ถ่ายด้วยจ้า
Okay,
เย่
everybody ready? Don't yawn. You look bored.
โอเค มาถ่ายรูปกันนะ เนี่ยเป็นคู่รักที่น่ารักมากเลยนะครับ อ่า เจ้าสาว
Okay, everybody ready?
เดี๋ยวเดี๋ยวไปต่อไป ต่อ
Try to look more excited.
นี่ไงเจอจนได้ครับ ผมว่าแล้วยังไงมันต้องมี มันไม่มีไม่ได้ โอเค เปิดกล่อง กล่องที่หก เยี่ยม ได้ตังค์ไปตั้งหมื่นหนึ่ง มีกระถางธูปให้จุดแถวนี้เปล่า ดูให้ทั่ว ดูให้ทั่ว เหมือนจะไม่มีนะ โอเค ไป quest ต่อ อย่าวิชาจอมยุทธลุยน้ำ แล้วก็กระโดด เข้า quest เดี๋ยวนะ เข้า quest เข้า quest อันนี้มันร้านอะไรวะ เหมือนร้านขายน้ำนะ
欢迎光临。
ว้าว ขายพวก
Can I help you with something?
Yeah.
พี ซี
Are you Ping?
<laughs> No, there's no Ping.
How about the owner then?
I'm the owner, just not Ping.
All right, not Ping. I'm picking up hardware for Orange Lotus. You know it?
Orange Lotus?
อ๋อ หาฮาร์ดแวร์
Sure.
พวกอะไรเห รอ
This is some pretty sophisticated stuff. Sure you can handle it?
I'll manage.
My number's on the package. You need a hand getting slot X into socket Y? Give me a call.
ว้าว ได้ของมาแล้ว เฮ้ย อะไร
I got it.
โอเค ได้ของมาแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย โดนลักของ เดี๋ยว ไอ้ฮาโลน มาลักของได้ไง ไอ้ขโมยหน้างั่ง เดี๋ยวเจอกัน ปัดโถเว้ย อย่าหนีเว้ย อย่าหนี มันไปไหน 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 เฮ้ย อย่า อย่าบัง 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 โอ้ย อย่าบัง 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 โอเค ตรงนั้นมีของด้วยแต่เดี๋ยว เฮ้ย อย่าไป อย่ามา มา อย่า
喂，ice cream special
เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเว เว อะไร เวอะไร มานี่ กังฟงกังฟูเหรอ เฮ้ย อึ๊บ เออวิ่งไล่วิ่งไล่วิ่งไล่ใกล้แล้วใกล้ทันมันแล้วใกล้ทันมันแล้วเฮ้ยอะไร
I don't have time for this.
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงตัวมันแล้วตะครุบแน่นอนทางตันอย่างนี้
You're going to die right here.
มานี่เออลุกขึ้นมาอย่ามาขโมยของกันอย่างนี้เอ้ยเออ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 ปล่อยของขึ้นมาลุกขึ้นมาเออปล่อยเฮ้ยเออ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 จับมาหนึ่งว้าก็จะหักกระดูกซะหน่อยเอาของคืนมาอย่ามาทะลึ่งอืมเดี๋ยวผมเห็นแสงแสงวิบวิบนะข้างในรถมีอะไรบ้างโอเคขอโทรศัพท์ contact อ่ะ contact enter
Did you get the bug?
I got it.
Our surveillance team reports that you should be able to get onto the roof from the construction site next door.
เจอได้ของแล้ว
Whatever you do, don't let them see you planting that bug.
No shit.
โอเคครับ go to restaurant แต่ก่อนไป restaurant เดี๋ยวขอแวะตรงนี้หน่อยผมรู้สึกเหมือนมันมีของอะไรวิ่งๆอยู่ตรงนั้นก็ไม่รู้นะหรือว่ามันเป็นแค่หลอดไฟโอ้มีกล้องวงจรปิดว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีที่แฮกเว้ยประมาณนี้หรือเปล่าที่เราเห็นแสงเอ้าตรงนี้ก็มีกล้องวงจรปิดครับ
Wait, ice cream? Special discount for men with nice.
โอเคโอเคอะไอศครีมหนึ่งอัน
嗱，八二蚊，放手啊！
โอ้ยโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
人啊！
ขอโทษขอโทษจะกินไอติมอ่ะ
Would you like some ice cream?
อ่ะเอาไอศครีมหนึ่งอัน
I'm starving.
Mm, thank you. I hope you come again.
อะไรไอติมอะไรโอ้โหมาเป็นแท่งโอเคเยี่ยมเดี๋ยวผมขอขึ้นไปดูหน่อยนะปึ๊บ
Ice cream, best flavors for cute customers.
ตรงไหนนะที่ผมเห็น อ๋อนี่ไง โอเคแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแฮกนะครับเราไปทำ quest หลักก่อนไอเราก็ตกใจนึกว่าเจอมังกรหยก
Wait, ice cream? Special discount for men with nice shoulders.
อืมไปด้วยรถอะไรดีเดินไปข้างหน้าเดี๋ยวก็มีรถใช้ครับ
I never said that.
อ่าเราจะได้รถใช้ข้างหน้าแล้ว
I think your baby is very pretty.
รถใช้หน่อยครับเอารถใช้หน่อยขอยืมรถหน่อยนะโอเคลงมาก่อนไปละลาก่อยเข้าซอยนี่แหละเข้าซอยสี่ห้าไม่เข้าซอยสี่เจ็ดเอาเผื่อข้างในนี้จะมีของมีฝูงป่ะไม่มีเว้ยรถมันแรงเนาะขอโทษทีเดี๋ยวนอกรอบเดี๋ยวผมมาแฮกเสาด้วยสองเสาข้างหน้าว่ากัน ไปแล้วเฮ้ย แหม ถนนนี่รถยุบยับ ไม่ว่าจะเรื่องจริงหรือในเกมก็แบบนี้กันทั้งนั้นเฮ้ย โอ้ยเลยเลยเลย ขับได้เฉพาะในเกมนะอย่างนี้อย่าไปขับในชีวิตจริงเด้อ
Hey, baby.
โอเค ลงดิ
咩料啊？
ไป ปึ๊บ ผมว่าในนี้ต้องมีของแน่เลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบไม่รอด โอเคครับไปทางไหนต่อวะ อ๋อทางนี้ไป เกือบไม่รอด ขึ้นนี่ หรือขึ้นไหน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่เปล่าฮึบฮึบโอ้ง่าพ้นพ้นพ้น เป็นไงล่ะถึงแล้วครับ ปึ๊บ อ่ะยังไม่ถึงอีกเหรอ อะไรแสงแวบๆ เหมือนจะเห็นแสงแวบๆอ้าวของแวะก่อนสิครับ เปิด บล็อกหนึ่งเป็น อึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รู้สึกว่าเหมือนเราจะลงไปตรงนี้ นะ
How'd the bus thing go?
อ้าวแล้ว
Good.
เฮ้ยไอ้พวกนี้มัน อยู่
We can fight, huh?
Yeah.
What?
โอเคมันไปพอดีเลย
Nothing.
ครับ
Hey, don't try that shit. You got something to say, talk.
大佬，你聽我講啊。It's too easy. This guy comes out of nowhere just when Dog Guy is pressing us.
นะเดี๋ยวนะ โอเคเปิด
Old Prosperity.
เปิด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  เปิดเปิดเปิด
I know you ain't kidding.
โอเค
Yeah, but where he's
ลงไปแล้ว มีเวลานับถอยหลังด้วยครับ โอเค ฝังโทรศัพท์ไว้ เร็ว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  โอเคโอเค
Hey, I'm getting some noodles from the kitchen. You want some?
Sure.
เฮ้ย เฮ้ยอีกอันนึง
Why not?
อีกอัน
What kind?
ขันน็อตออกขันน็อตออก
They're fucking noodles, Vincent. Whatever's back there.
I kind of feel like pork.
ไว้
So get pork.
You want you want pork too?
เออ
Back there.
อยู่ ตรงไหนวะ
I kind of feel like pork.
So get pork.
You want you want pork too?
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
有冇搞錯啊？
ตรงไหนอะ เวลาเดินเรื่อยๆเลยฮะ เออแถวเนี้ยเออโอเคได้แล้ว ข้างนึงข้างนึง แดงอยู่เลยแดงอยู่เขียวแล้ว เออเจอแล้ว โอเค ฟังเสียงชัด ขันกลับ ขันกลับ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  โอเค ไปสะเดาะกรต่อแหมง่าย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  อย่างนี้ง่ายแน่นอน โอเค ค่อยๆนะ ค่อยๆนะ คลิก โอเคคลิก เอ้ยเอ้ยคลิกโอเค เปิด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 เร็ว เร็ว ลงทางลัดเลยแล้วกัน เออ สุดท้ายเราก็ทำ mission ตำรวจนะ โอ้นึกว่าจะโดนมันตัดแขนยึดโดนยิงหัวซะแล้ว มา อีกสักภารกิจหนึ่ง สุดท้ายยังไงเราก็ต้องทำของตำรวจก่อนแล้วเนี่ย โอเค มา ภารกิจไม่รู้ว่าง่ายหรือยากภารกิจต่อไปเนี่ย วันนี้เราไม่เจอไอ้สิบสองนักสัตว์หยกเลยนะ ถ้าเจอจะดีมาก เฮ้ยใกล้ถึงแล้ว เดินกันจนขาโตหมดแล้วเนี่ย เว้ยเรา คุณทำอะไรครับ คุยโทรศัพท์บอ คุยทำไม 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 โอเคครับ เรามาเป็นคนดีครับ เรามาเป็นคนดี ใจเย็นนะ เฮ้ย หรือว่ามันให้แฮ็กโทรศัพท์ปะเนี่ย ตรงนี้มันจะมีที่แฮ็กอยู่นะ น่าจะเกี่ยวกับยาอีกแล้วครับ โอ้โห ชัดเจน มาเลยดีกว่า
我係你啊，走先啦！
เฮ้ย อุ้ย มาจอห์นซีนงจอห์นซีน่าอะไร มีกล้อง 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 ตรงนี้มีกล้อง มา มา เฮ้ย เคาน์เตอร์ อื้อ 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 ไปไป ลงถังไป แบ็กซูเพไอโรส เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย อุ้ย เอฟ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว ทีละตัว ทีละตัว เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย เอาไปนี่ ไป หนึ่งตัว ข้าง โอเค พักก่อน พักก่อน ขอพักครึ่งแรก ขอพักครึ่งแรก แถวนี้มีร้านขายน้ำไหมวะ มี มีอยู่ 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 มาดิ แต่ยังไงเราก็ต้องเคลียร์ก่อนนะ ไอ้พวกนี้ อะไร อื้อ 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 จับ ทุบ ทุบ แล้วก็งัด จับ หนึ่ง แล้วก็ หักกระดูก เอ้า หักกระดูกไม่ได้วะ เฮ้ย หนึ่ง หักกระดูก เหี้ย กระดูกอ่อน กระดูกอ่อน ลุกขึ้นมา เฮ้ย มา ปึ๊บ อื้อ ใครอีก เฮ้ย อื้อ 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 เฮ้ย
屌爆佢啊！
อีคลิก คลิก คลิกคลิก
捉佢一程啊！
คลิก คลิก
喐佢！
คลิก
屌佢啊！
คลิก เฮ้ยเฮ้ย
喐佢！
ติด ติดนะ
懟冧佢，你砸硬㗎！
ติด อือ
捉佢一程啊！
อือ E E E escape อือ มา
呢鑊就好玩啦！
เฮ้ย อือ มานี่ ยัดตู้โทรศัพท์ครับ
喂，你好喎，
ตู้โทรศัพท์อยู่ไหน อุ้ย มานี่ มานี่ เดี๋ยวไม่ตายดี เฮ้ย ตายแล้วครับ จับ ไป ยัดตู้โทรศัพท์ เอา ไม่ได้จะยัดตู้โทรศัพท์ มานี่ มานี่ เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย โอ้โห เกือบ มา อือ มา อือ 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 เอ้ย ล็อกได้ ทุบขา อืม เฮ้ย กด escape ไอ้ F โอ้ย โดนอีกแล้ว ประจำเลย ถ้าอย่างนี้ที่ไรโดนทุกที อือ อือ อึบ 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 เออเอ้ย โอ้โห คว่ำแล้วกด F หลบเออมาโอ้ยทำไมไอ้พวกขายยามันเยอะจังวะมานี่จับกดตู้ให้หมดเลย
等我話你知咩叫眼前一黑啊！
มา จับกดตู้ ครั้งที่หนึ่ง ไป อ้าวหนีเหรอ เฮ้ยอย่าหนีดิวะ โอ้ นึกว่าจะเก่งที่แท้ก็ปาปิก้า โอเคครับ เอ้าต้อง hack camera ด้วยนี่หว่า คาเมล่าอยู่ไหนวะ นี่เปล่า hack camera โอเคมา เปิดแล้ว hack โอเค รหัส สี่รหัสหัวร้อนอีกแล้วเริ่มจากศูนย์ หนึ่ง สอง สาม โอเคหนึ่งถูกแล้วครับ สองใส่ตรงนี้เปล่าสามสี่ เฮ้ยเอาว่ะ สี่ห้าอ่ะห้ายังไม่ถูกอ่ะหก หกยังไม่ถูกเจ็ด เจ็ดยังไม่ถูกแปดอ่า เป็นไงงวดนี้เขาเรียกว่าไฮเทคดิจิตอลครับ โอเคลองไปดูไว้ว่ารอบนี้ใช้ได้เปล่าเป็นไงรอบนี้ก็ถือว่า เป็นการแบบเรียนรู้ขั้นขั้นโหดครับขั้นโหด คนเราก็ต้องมีพัฒนากันบ้างไอ้หนูยืมรถหน่อยเออ ไปอะไรมาจอซีนั่งจอซีน่าอีกแล้ว มันแปลว่าอะไรวะ คนรู้นี่ช่วยบอกผมทีนะไอ้ อะไรไหลจอซีน่าอะไรเนี่ยมันคืออะไร <laughs> มันเป็นคำฮาดีนะแล้วก็ไอ้ไอ้บัวเผาบัวเผาอะไรนะ ใกล้ถึงแล้ว เอ้ย เอ้ย รถเข้าบ้านไปเลย โอเคครับฝากรถหน่อยครับ
He told Dog Eyes he wasn't going to pay, and
บอก นับวันนับวันนี่มึงยิ่งทำตัวแปลกๆขึ้นทุกวันนั่นละ เอ้า เลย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  เดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนนะ
Sure he is.
เลยนึกว่าให้ เข้า บ้าน
Who do you think beat up One Arm Wing last week?
ไม่ได้เข้าบ้านนี่หว่า
Huh?
You're lying. Danny would never do that.
อืมตรงไหนวะ ตรงไหนอะ นี่ไง แล้วไงต่อ มันมีตรงไหนเหรอ นี่เปล่า หรือตรงไหน ให้ทำอะไร อยู่ไหน ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ อยู่ในห้องเหรอ ในห้องไม่มีกล้องนะ หรือว่าเราเราเราต้องไปเช็คกล้องก่อน อึบ โซนไหนเปล่า โอเค จุดนี้ไงที่เราแฮ็กได้ ต้องดูก่อนฮะ ใครเป็นพวกค้ายา ไม่มีเลยเว้ย เราจะจับใครล่ะเนี่ย หาตัวโจก่อน นี่เปล่า ตัวไหนวะ Enter โดยการแบบล็อกตัว แต่ผมยังไม่เห็นว่าใครมันจะไอ้นี่เลยนะ อยู่ไหน อยู่ไหน นี่ไง คนนี้เลย
Affirmative，收到。
คนนี้เลยครับ ล็อกดิ จับจับจับโดนจับ ไป ล็อกตัวครับ ไป ขังคุก เรียบร้อย
We got them! We got them!
เยี่ยม โอเค ก็สำหรับ part นี้ก็เป็นอันที่น่าภูมิใจฮะ ปลดล็อก <laughs> ปลดล็อกได้เร็วมาก โอเค โอเคครับผมก็ถ้าสนุกถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้ผมด้วยนะ โอเค เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้ก็ต้องให้เวนั้นนอนก่อน โอเค เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับ